3 ลักษณะสำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้นะครับสำหรับราศีกันย์จะเป็นอย่างไรนะครับ มาดูลักษณะแรกกันดีกว่านะครับนิสัยของลักษณะแรกเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น 4ไม้นะครับลักษณะแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะเป็นคนที่ชอบคิดนะในเรื่องของโปรเจกต์นะมีจินตนาการที่ดีนะแต่ก็ทำเพื่อครอบครัวทำเพื่อคนที่คนรักสายหนึ่งรักหรือว่าแคร์นะเป็นคนที่แบบรักเพื่อนรักฝูงเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนรอบข้างนะค่อนข้างจะเป็นคนที่โอเคคนคนหนึ่งเลยด้วยเช่นกันนะครับแล้วมาดูซิว่าทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นเร่งรีบนะคือในเรื่องของความรักนะเป็นคนที่พุ่งเข้าหาเป็นคนที่ชัดเจนในความสัมพันธ์หากคุณเจอคนรักสายหนึ่งเนี่ยเขาไม่ทำไม่แบบไม่คิดอะไรเยอะเขาเข้าหาพูดคุยชัดเจนก็ว่ามาไม่ชัดเจนก็หนีไปนะเป็นคนที่แบบอยากจะ เข้ามาหาหรืออยากจะแต่งงานอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนไปเลยนะครับเอามาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่า จะทำอะไรก็ตามแต่เขาคัดคนเขาคิดเยอะแต่ก็อยากที่จะมีเพื่อนเยอะๆแต่ต้องเป็นเพื่อนที่ดีๆจริงๆนะเป็นคนที่แบบเลือกคบคนนะครับแล้วก็อยากจะคุยกับคนอยากจะสร้างพื้นที่ของตัวเองอยากจะมีบริษัทอยากจะมี การทำงานที่ดีๆนะเป็นคนที่ชอบเข้าหาแต่เข้าหาคนดีๆนะมาดูซิว่าอายุมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุเท่าๆกับคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับ มาดูคำเตือนนะในเรื่องของลักษณะที่หนึ่งเนี่ยไพ่จะเตือนว่าอย่างไรบ้าง ไพ่ขึ้นเป็น The Star นะเขามีความคาดหวังเยอะนะในเรื่องของความรักนะถึงแม้ว่าเขาจะเข้ามาแบบด้วยความแบบชัดเจนอ่ะเข้ามาโดยที่ไม่คิดเยอะนะตอนแรกนะหากมีใครให้ใจแล้วหากมีใครให้ความหวังแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะเต็มที่ของความรักเหมือนกันนะรักหัวปักหัวปั๊มเลยแหละนะหากคุณเจอลักษณะหนึ่งเนี่ยหากคุณชอบรู้สึกโอเคก็ไปได้หากรู้สึกไม่ชัดเจนไม่อะไรเนี่ยก็สงสารเขาเถอะนะชัดเจนไปเลยดีกว่านะเพราะค่อนข้างที่จะ อยากจะมีรักจริงๆแล้วก็ไม่อยากจะถูก สร้างหรือทำร้ายจิตใจนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของลักษณะที่สองเป็นอย่างไรนะ มาดูนิสัยนะครับของลักษณะที่สองเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือเหรียญนะครับคือเขามีความกังวลนะในเรื่องของการสร้างอนาคตนะสร้างความมั่นคงในความรักนะหลายสิ่งหลายอย่างเป็นเรื่องของการบริหารจิตใจนะในเรื่องของการเข้าหาผู้คนในเรื่องของการหาเงินหาทองแต่เขาก็ค่อนข้างจะมีความถูกการยอมรับจากคนรอบข้างเพราะมีความเก่งนะเก่งในเรื่องงานเก่งในเรื่องของการหาเงินหาทองหาทรัพย์นะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถที่ดีนะ แล้วมาดูเรื่องของทัศนคติหลักเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นบอกแมวจรนะคือความรักเขาเต็มที่นะเป็นคนถามไถ่เป็นคนเข้าหาเป็นคนที่ปรับตัวนะเป็นคนที่ไม่ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้งนะมีอะไรก็พูดกันตรงๆได้กับคนคนนี้เรื่องของความรักเขาก็ทุ่มเทนะครับ มาดูซิว่าเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเข้าหาผู้คนชอบที่จะเจรจาชอบในการสื่อสารชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นคนรอบข้างนะครับอายุหลักมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุมากกว่าคุณนะครับแล้วเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับมาดูคำเตือนดีกว่านะครับสำหรับลักษณะที่2เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น1ถ้วยนะคือสิ่งที่ต้องระวังตัวเขาเนี่ยคือในเรื่องของความรักเป็นคนที่เต็มที่เป็นคนที่รอให้เราก็รอได้เอาจริงๆแล้วนะ เขาเต็มที่กับความรักมากๆนะถ้าหากชอบใครแล้วก็มันเหมือนใจมันไม่ค่อย แบบ ออกง่ายๆอ่ะมันเป็นคนฝังใจอ่ะ ซึ่งสิ่งที่มันต้องระวังคือหากความรักนี้เข้ามาแล้วเนี่ยก็ต้องให้ความชัดเจนกับคนลักษณะที่2ดีกว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันกลับกลายเป็นแบบแรกๆก็รักหลังๆก็เกลียดอ่ะมันไม่ดีหรอกนะถ้าชัดเจนตอนแรกเข้าใจตอนแรกเลยก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ มาดูลักษณะต่อมานะครับลักษณะที่3เป็นอย่างไร นิสัยนะครับของลักษณะที่3เป็นอย่างไรดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นราชินีถือถ้วยนะครับเป็นคนเจ้าอารมณ์เหมือนกันนะเนี่ยคนนี้เป็นคนการจะมีอารมณ์ที่มันผันผวนค่อนข้างมากเป็นคนที่คิดในเรื่องอดีตและทุกข์ในเรื่องอดีตค่อนข้างเยอะนะแต่คนรอบข้างค่อนข้างจะให้ความสำคัญให้ความรักให้ความเข้าใจนะเป็นคนที่เหมือนผู้คนเหมือนมีหลากหลายผู้คนรอบล้อมในการช่วยเหลือในการสนับสนุนนะครับมาดูเรื่องของความรักซิว่าเป็นอย่างไรนะดูเรื่องของทัศนคติความรักนะทัศนคติเป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็นสมาธินะเพราะบทแห่งความรักเนี่ยค่อนข้างคิดเยอะคิดมากนะแล้วก็กลัวด้วยซ้ำไปว่าจะได้รักไม่ดีหรือเปล่านะมีความเป็นแพนิคเหมือนกันในเรื่องของความรักนะ แล้วมาดูซิว่าเขาเป็นคน introvert หรือ extrovert ดูซิ ไพ่ขึ้นว่าเขาเป็นคน extrovert นะคือเขาเป็นคนที่คาดหวังกับคนรอบข้างอยากถูกการยอมรับนะอยากพูดกับคนบางทีมันกลัวกังวลเหมือนกันว่าทำแบบสิ่งนี้แล้วมันจะถูกใจคนรอบข้างหรือเปล่านะคือเขาเวลาอยู่คนเยอะๆมันมีความแบบมีความสุขอ่ะมันมีพลังงานจิตใจเข้ามามีพลังงานทางความรู้สึกที่ดีเข้ามานะแล้วก็ถ้าอยู่คนน้อยๆมันกังวลใจทำไมช่วงนี้ไม่มีใครให้ความสำคัญเลยมีแต่ความทุกข์นะครับอ่ะแล้วดูซิว่าอายุล่ะมากกว่าน้อยกว่าหรือว่าเท่าๆกับคุณ ไพ่ขึ้นว่าอายุ น้อยกว่าคุณนะครับเป็นคนไทยหรือว่าต่างประเทศดูสิ ไพ่ขึ้นว่าเป็นคนไทยนะครับมาดูคำเตือนนะครับสำหรับลักษณะที่3เป็นอย่างไร ไพ่ขึ้นเป็น8ถ้วยนะครับ ในเรื่องของคำเตือนเนี่ยไพ่ขึ้นว่าเขาเต็มที่นะเนี่ยไพ่ขึ้นเป็นคู่รักคือเขาวางแผนอนาคตมาค่อนข้างเยอะด้วยความที่คนลักษณะที่3เนี่ยคิดเยอะนะวางแผนเก่งนะแล้วเวลาบทแห่งความรักเนี่ยคิดมาดิบมาดีแล้วนะกับคนนี้ชอบคนนั้นนะวางแผนแบบนั้นแบบนี้อนาคตอาจจะมีความรักอายุเท่าไหร่คิดเยอะแล้วนะนั้นมันเป็นในจุดที่มันต้องใช้เวลาในการความเข้าใจคนลักษณะที่3เหมือนกันนะว่าเขาต้องการอะไรอยากได้ความรักแบบไหนมันจะได้ ตรงใจกันมากขึ้นจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตด้วยเช่นกันนะครับมาดูเรื่องของสถานที่ดีกว่านะครับจะเจอทั้ง3ลักษณะเนี่ยที่ไหนได้บ้าง สถานที่แรกนะครับไพ่ขึ้นเป็น งานฝีมือนะมีโอกาสได้พบเจอในสถานที่ทำงานนะเป็นทั้งเพื่อนร่วมงานหัวหน้างานนะคนที่มาดีลงานกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับ2ไพ่ขึ้นในเรื่องของพิสูจน์อักษรนะครับ ได้พบได้เจอกับคนคนนี้นะครับจากโลกออนไลน์นะจากการ รับจ็อบงานพิเศษงานเสริมนะก็มีโอกาสได้พบไปเจอคนคนนี้ด้วยเช่นกันนะครับ3ไพ่ขึ้นในเรื่องของนักแปลนะครับการเดินทางเดินทางไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศดูสิมีหลากหลายประเทศเลยนะ ได้เดินทางแต่ก็มีโอกาสนะได้เจอทั้งเป็นคนประเทศเดียวกันก็ได้แต่ไปเที่ยวร่วมกันไปทริปไปทัวร์นะไปทริปทัวร์สักทริปหนึ่งก็มีโอกาสนะคนที่ไปร่วมทริปกับคุณนั่นแหละนะครับมีโอกาสก็ได้สานสัมพันธ์มีการพูดมีการคุยกันนะทำให้ในเรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆมันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแถมนะครับสำหรับลักษณะที่ต้องระวังกันบ้างดีกว่านะเป็นอย่างไรดูซิ ลักษณะที่ต้องระวังไพ่ขึ้นเป็นรักษานะในเรื่องของพลังงานใจนะพลังงานของการให้คำปรึกษานะเป็นที่พึ่งทางใจนะเป็นที่ปรึกษาให้ใครสักคนนะแล้วมาพร้อมกับความทุกข์มาพร้อมกับการที่หาที่พึ่งนะถามว่ามันเป็นในจุดที่ดีไหมเป็นจุดที่เหมือนแบบเพื่อนๆคนรอบข้างนะมาหาคำปรึกษาสักระยะหนึ่งวันสองวันอาทิตย์หนึ่งนะหรือเดือนหนึ่งนะเท่านั้นแล้วก็จากไปอย่าเอาใจไปข้องเกี่ยวก็พอนะเพราะเป็นลักษณะที่ต้องระวังเหมือนกันเพราะว่ามันก็มาพร้อมกับการที่อยากรับฟังอยากมีที่ระบายเฉยๆนะอย่าเอาใจก็ไปข้องไปเกี่ยวเดี๋ยวมันจะกลับกลายทำให้คุณรักเขาข้างเดียวด้วยเช่นกันต้องระวังให้ดีนะครับแล้วเนี่ยขอให้เจอคนที่ใช่ความรักที่ชอบดวงที่ได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ